สายพานนะคะ เรามาดูสายพานหน้าเครื่อง ตัวนี้เป็นสายพานหน้าเครื่องของ TOYOTA TIGER นะคะ TOYOTA TIGER D4D ค่ะ ก็ number นะคะ 7PK 1473 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสายพานนะคะ ปกติเขาก็จะมีตีไว้อยู่แล้วเนาะ โอเค ตัวนี้ไม่มีตีไว้นะคะ อ๋อ มีนะคะ ตรงนี้ค่ะ ขออภัยที เนี่ยค่ะ 7PK 1473 นะคะ แต่ถ้าเราใช้ไปนานๆ เขาอาจจะแบบเลือนนะคะ เลือนแล้วก็หา number ไม่เจอแล้ว อาจจะต้องใช้วิธีวัดช่วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราสั่งซื้อสินค้าออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะ คือค่าส่งจะแพงนะคะ ไม่คุ้มค่ากับการส่งไปส่งกลับนะคะ เพราะฉะนั้นต้องวัดให้ชัวร์ๆก่อน รีวิวเพื่อที่จะได้แบบวัดก่อนนะคะว่าสายพานของเราตรงรุ่นนะคะ ไม่ผิดพลาด 25 มิลนะคะ หน้ากว้าง 7PK นี่ก็หน้าประมาณ 25 มิลนะคะ แล้วก็ 7PK ก็คือ 7 ร่องนะคะ นี่คือร่องที่ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ 7 ร่องนะคะ แล้วก็ความยาวนะคะ ความยาวทั้งหมดนะคะ เราจะเริ่มวัดนะคะ ใช้ตลับเมตรนะคะ วัด เริ่มจากจุดนี้ไปเลยนะคะ จนกระทั่งรอบมาบรรจบนะคะ ที่เราวัดไปนะคะ จะได้ทั้งหมด 147 เซนติเมตรนะคะ วัดได้เลยค่ะ วัดสายพานเราได้เลยนะคะ ในการสั่งซื้อสินค้าจะได้ไม่มีความผิดพลาดนะคะ จะได้ถูกต้องนะคะ สั่งออนไลน์ก็ต้องใช้วิธีแบบนี้นะคะ เอาชัวร์ๆตัวอย่างเราเลยค่ะ